นับเป็นปรากฏการณ์ความสนุกครั้งใหญ่เมื่อไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาร่วมกับ โซลิด เอ็นเตอร์ไพรซ์ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย Playmobil แบรนด์ของเล่นของสะสมระดับโลกที่ครองใจเด็กๆและนักสะสมมานานกว่าครึ่งศตวรรษ และ เอ เอ เอส Auto Service ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ปอร์เช่แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จัดงาน Playmobil ห้าสิบ Anniversary at ICONSIAM เนรมิตเจริญนครฮอลล์ชั้น M ไอคอนสยามให้เป็นอาณาจักร Playmobil พร้อมชวนครอบครัวคนดังณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา นาน่าธัญญา และลูกสาวน้องเนล่า ร่วมเปิดตัวฟิกเกอร์ Playmobil ในชุดไทยครั้งแรกในโลก ก่อนเปิดโลกแห่งจินตนาการอันไร้ขีดจำกัด ให้น้องๆหนูๆและคนรัก Playmobil ได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมความสนุกมากมาย ตลอด เจ็ด วันเต็ม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับก็ก็ดีครับรู้สึกแบบ ตื่นเต้นนะ จริงๆ ไม่ใช่แค่ผมตื่นเต้นคนนี้ก็ตื่นเต้น <laughs> แล้วก็แบบว่าละลานตาไปหมดเลยครับ แล้วก็ได้เห็นของสะสมของแฟนตัวยงของ Playmobil ด้วยที่เขาแบบสะสมเป็นเป็นคอลเลกชันใหญ่เป็นเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเห็นแล้วเราก็โอ้โหแบบ เขา มันเสริมสร้างจินตนาการจริงๆอะแม้กระทั่งเราขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เรายังรู้สึกว่าเออ
มันน่าเล่นมาก
มันน่าเล่นมากเออแล้วมันมีเรื่องราวมี story แล้วมันแบบ เราจินตนาการไปได้ไม่สิ้นสุดเลยอะครับ มีทั้งเรื่องของอาชีพเรื่องของ
มีเป็น mermaid เป็นมีจินตนาการแฟนตาซีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออหลาย ๆอย่างเลย
เนชอบ mermaid
เอาเชื่อ Mermaid อ่า
ก็เหมาะแบบว่าเล่นได้ทั้งครอบครัวเราไม่เบื่อผู้ใหญ่ก็ไม่เบื่อเด็กยิ่งไม่เบื่อให่ญ่
อืม ใช ผมว่าน่ารักมากเลยอ่ะทางทางบริษัท Playmobil เนี่ยทางแล้วก็รวมถึงถึงเอ่อ คนที่ตัดชุดไทยมาใส่ให้อะนะครับ
ไม่ชวนนี่แน่
ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์มากเลย ผมว่าการเล่นของเล่นเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอายุเลยนะครับ แล้วก็ การเอาความเป็นไทยเข้าไปบวกกับของเล่นเนี่ยมันมันน่ารักมากเพราะว่ายังไงเราก็ยังเป็นคนไทยเนาะแล้วก็เอ่อ
ติดต่อด้วยเวลาไออะ โอ้
Playmobil เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของเยอรมันเป็นแบรนด์ยุโรปแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเอ่อ การ การที่เขามา cooperate มาแบบร่วมมือกับ Porsche กับเอ่อหลาย ๆ แบรนด์ต่าง ๆ เนี่ยมันก็ทำให้เด็ก ๆ เนี่ยมี option ในการเล่นมากขึ้น แล้วรวมถึงตัวผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็อ่าการมาทำคอลเลกชันชุดไทยเนี่ยมันแบบ มันเราเป็นในฐานะคนไทยอ่ะเราก็รู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยนะครับ แล้วก็จะได้ส่งเสริมความเป็นไทยให้ชาวชาวต่างชาติได้เห็นด้วย